สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเหม่งเกษตรกรนอนเว็นนะครับบรรยากาศลมแรงนิดนึงนะคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่ในแปลงที่จะเป็นแปลงโคกหนองนาของพอชนะครับต่อไปแปลงนี้เราจะมุฟมาอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่ ตำบลท่าเพิงนะครับอำเภอกมลาไสยนะครับจังหวัด กาฬสินธุ์ครับผมก็มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับของแปลงนี้นะครับของโคกหนองนานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูก่อนว่าโคกตรงไหนยังไงนะครับนาอยู่ตรงไหนยังไงหนองเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับไปดูกันครับ ให้ดูพื้นที่โดยรอบก่อน เสียงลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้าของเรานะครับเป็นทางเข้าทางเข้าจะมีสองเส้นหลักนะครับแปลงนี้เป็นเส้นใหญ่ นะครับขนาดประมาณสิบกว่าเมตรนะครับคุณผู้ชม แล้วก็หนองจะอยู่ด้านนู้น นะครับหนองจะอยู่ด้านโน้นนะครับโคกก็จะเป็นโคกล้อมทั้งหมดอันนี้ยังถมไม่เสร็จนะครับ จะเป็นถนนและโคกล้อมทั้งหมดนะครับโคกก็จะไม่ได้เป็นโคกใหญ่ๆนะครับเป็นเหมือนคันล้อมอยู่นะครับ ก็ จะมีนะครับโอ้ลมแรงมากคุณผู้ชมต้องขออภัยนะครับสำหรับเสียงลมนะครับ แปลงนี้มันไม่มีอะไรกั้นนะครับหนองโคกเห็นไปแล้วโคกก็จะเป็นพื้นที่ในการสร้างอาคารเอ่ย ในการ ปลูกไม้ไม้ป่าหรือว่าไม้ต่างๆเพื่อไม่ให้น้ำท่วมนะครับหนอง ก็คือบ่อจะมีสองบ่อนะครับเป็นพื้นที่เก็บน้ำนะครับ บ่อนี้คือบ่อเล็กน้ำใสแจ๋วเลยคุณผู้ชมนะครับขนาดประมาณ สิบห้าคูณยี่สิบอะไรประมาณนี้ครับหนองใหญ่จะประมาณยี่สิบสี่คูณสามสิบนะครับ ก็จะมีคลองเชื่อมมาตรงนี้เป็นคลองเล็กนะครับ เป็นคลองส่งน้ำหรือจะเรียกว่าคลองไส้ไก่ขนาดใหญ่ก็ได้นะครับเก็บน้ำได้เหมือนกันนะครับหน้าคุณผู้ชมจะเห็นอยู่ด้านหน้า มีคันน้ำมีสองแปลงแปลงนั้นนะครับแล้วก็แปลง มุมนู้นนะตรงนี้อาจจะเป็นนาเล็กๆที่ไว้เก็บพันธุ์ข้าวได้สองแปลงนะครับ หนอง ครับหนองจะทำอะไรได้บ้างกักเก็บน้ำเติมน้ำลงใต้ดินนะครับเพื่อ ให้น้ำในพื้นที่มีมากขึ้นเพื่อช่วยในการเก็บรักษาน้ำนะครับ ทั้งของแปลงเราแล้วก็ของที่อื่นด้วยนะครับจะเป็นระบบโครงข่ายกัน นะครับหนองของเรามีความพิเศษตรงที่ว่า มีสะดือบ่อนะครับน้ำใสไหมคุณผู้ชม สีสวยมากนะครับสีสวยมากนะครับแล้วก็มีคลองเชื่อมตรงนั้นนะครับคลองเชื่อมอยู่ตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวจะทำแดม นะครับดักไว้ เพื่อไม่ให้มันเชื่อมโดยสมบูรณ์นะครับเราอาจจะใช้วิธีการควบคุมน้ำได้นะครับ ลมแรงมากคุณผู้ชมต้องขออภัย นะครับ นี่นะครับเจ้าของแปลงถ่ายรูปอยู่คุณผู้ชมสีน้ำเป็นไงสวยไหมคุณผู้ชมนี่น้ำขึ้นมาจาก มันเองเนี่ยไม่ได้เอาอะไรไปใส่นะครับสีสวยมาก แล้วก็แปลงนี้ เนี่ยแปลงนี้บ่อนี้ เป็นบ่อใหญ่นะครับเป็นบ่อใหญ่ นะครับบ่อนี้ขนาดยี่สิบสี่คูณสามสิบนะครับสีน้ำสวยเหมือนกันเลยคุณผู้ชมเห็นไหม ไหนผมซูมลงไปให้ดู นี่นะครับสวยไหมคุณผู้ชมซูมไปอีก นี่สีฟ้าเลยนะครับอย่างก็ใส่โอเชียนสีแต่ไม่ได้ใส่อะไรนะครับ มันมีตาน้ำนะครับบ่อนี้ก็มีสะดือเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ พื้นที่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับสีแปลกๆจากเขานิดนึงจะเข้มๆกว่าเขานิดนึงเนี่ย ตรงนี้คือสะดือบ่อนะครับ ลึกประมาณเกือบๆสองเมตรมีตาน้ำขนาดใหญ่อยู่นะครับแล้วก็ โซนบริเวณด้านนี้มีตาน้ำอีกสองจุดนะครับมีตะพักเล็ก ขอบนี้เพื่อให้ขึ้นง่ายนะครับบ่อนี้ก็เช่นกัน บ่อนี้ก็เช่นกันนะครับแต่ว่าบ่อนี้อาจจะมองไม่เห็นตาน้ำเท่าไหร่นะครับ นี่ไงตาน้ำเนี่ยครับตาน้ำจะอยู่บริเวณนี้ นะครับมีตาน้ำเหมือนกันสีสวยมากนะครับ เล่นน้ำขุ่นแค่ไหนนะครับเช้ามาใสเหมือนเดิมนะครับ มีคลองเชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับคลองเชื่อมนะครับ คลองเชื่อมแล้วตรงนู้นก็จะเป็นโคกนะครับพื้นที่โคก เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันนะครับ คุณผู้ชมเดินดูจากข้างบ่อเลยแล้วกันครับเสียงลมมันอาจจะแรงนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะ นี่ก็เป็นคันข้างบ่อนะตรงนี้แคบไปหน่อยนะ เขาวัดให้เราผิดนะครับก็ มันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้ขับรถเข้ามาได้ยากนิดนึง แต่ปกติเราออกแบบนะครับ ของเรานะเฉพาะของเรานะ เราต้องสามารถเอารถวิ่งอ้อมแปลงได้นะครับแต่ว่าจะวิ่งหรือเปล่านั่นอีกเรื่อง ตรงนี้ถ้าไม่วิ่งก็จะเป็นส้มกับมะละกอนะครับ ที่สามารถติดผลได้อาจจะทำเป็นแค่ ให้รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้นะคุณผู้ชมดูสี ดูสีของน้ำดิคุณผู้ชมสวยไหม ดูวิวคุณผู้ชมดูวิว สวยไหม ครับสวยมากเลยนะ ดูดิคุณผู้ชมเห็นไหม สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็บ่อก็จะเป็นรูปเลขแปดนะครับเพื่อให้ แล้วก็จะมีตะพักเพื่อให้น้ำเนี่ยอุณหภูมิใต้น้ำไม่เท่ากันจะทำให้เกิดระบบหมุนเวียนของน้ำทำให้น้ำมันเคลื่อนตัว ทำให้ออกซิเจนมันมีมากขึ้นนะครับ บนบนตะพักบนนี้นะครับตรงนี้จะเป็นโคกอีกจุดหนึ่งของเราจะออกแบบไม่เหมือน ของแปลงอื่นในของโครงการพชนะครับของเราจะเป็นแปลงที่มีการอบรมมีการเปิดให้ความรู้ เพราะฉะนั้นจึงต้องออกแบบพื้นที่เพื่อให้มีอาคารที่เป็นอาคารอบรมนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั้นทั้งหมด ก็จะมีอาคารที่ใช้ฝึกอบรมนะครับ มีห้องครัว มีห้องน้ำนะครับตรงนี้ก็จะถมเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง ตอนนี้รอรถถมเพิ่มอยู่นะครับ แล้วก็ ด้านล่างที่คุณผู้ชมเห็นจะเป็นพื้นต่างระดับ นะครับเป็นพื้นต่างระดับก็ตรงนี้จะทำนาได้อีกแปลงหนึ่ง นะครับทำนาได้อีกแปลงหนึ่งก็จะมีคันนาเล็กๆนะครับจริงๆเขามีคันนาทองคำแต่ว่าของเราเนี่ย ใช้เป็นคันโดยรอบแทนการใช้ คันนาทองคำนะครับก็มาทำคันนาเล็กเพื่อแยกแปลง เพื่อกักน้ำทำข้าวในแต่ละฤดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลอง คลองจะเรียกว่าคลองไส้ไก่ก็ได้แต่มันมีขนาดใหญ่ นะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ลึกประมาณเมตรแปดสิบนะครับ เป็นรูปตัว ยู นะครับเป็นรูปตัว ยู นะครับตัว ยู ยังไงนะครับเป็นตัว ยู เหลี่ยมๆนี่นะครับ นี่นะครับตัว ยู ตรงนี้จะลึกหน่อย ประมาณเมตรแปดสิบนะครับตัว ยู เสร็จแล้วก็จะมีคลองเชื่อม กับบ่อเล็กนะครับเราอาจจะทำที่กั้นเพื่อควบคุมระดับน้ำความสูงของน้ำในนี้เราอาจจะเลี้ยงปลานะครับในบ่อเล็กอาจจะเลี้ยงปลาแต่บ่อใหญ่เราจะไม่เลี้ยงเพราะว่าบ่อใหญ่เนี่ย เราต้องการนำน้ำขึ้นไปใช้อุปโภคบริโภคนะครับตรงนี้อาจจะทำแดมกั้นสองอันนะครับตรงนี้อาจจะเป็น แปลงนาเล็กๆนะครับหรืออาจจะ เอาไว้จัดพื้นที่สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับมันขนาดไม่กี่ตารางเมตรเนาะ อาจจะทำเป็นสวนเล็กๆเพื่อให้คนเห็นว่า พื้นที่เล็กๆนะครับทำยังไง อะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูพี่ตั้มนิดนึงนะครับ นี่ก็จะวนไปข้างหน้าเสียดายยังไม่มีรูปทางอากาศให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่ก็เป็นคันนาเล็กๆนะครับจะเล็กไปหน่อย แต่ว่าทำไปแล้วนะครับ เราไม่อยากให้ช่างแก้ไขเยอะ ก็เดี๋ยวไปดูก่อนพี่ตั้มวัดน้ำ นะว่าลึกกี่เมตรอยู่ด้านโน้น อาจารย์ตั้มกำลังวัดน้ำอยู่นะครับ
น้ำน้ำตอนนี้อยู่ในระดับระดับนี้แล้ว
สายตาเนาะประมาณ เมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบนะครับจากตรงนี้นะครับถ้าลงไปก็ถ้าตรงกลางก็อาจจะประมาณปิ่มๆหัวนะครับแต่คุณผู้ชมดูสี ดูสีของน้ำนี่ครับ สีสวยมากสีเขียวมรกตเลยนะคุณผู้ชม ครับ ก็โอเคครับมาให้เห็นบรรยากาศเนาะระหว่างการขุดก็จะมีประสบปัญหาต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกรถเสีย นะครับแต่ว่าก็ยังน้อยกว่าแปลงอื่น ถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ให้ดูเผื่อในวันข้างหน้าที่ เราของเต็มแปลงละจะได้มาย้อนดูว่า มันปรับไปยังไงมันเปลี่ยนไปยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเหม่งเกษตรกรนอนเว็นพี่ตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ ลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับในการติดตามวันนี้สวัสดีครับ